ตอนนี้คนในเซิร์ฟมีเท่าไหร่เอ่ย อยู่52คนตำรวจ5กระจกปูนคงไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ เดี๋ยวจะไปที่กาลาดก่อนเลยที่ได้คนเยอะๆนี่แหละ
Mami, ¿qué tú quieres? Aquí llegó tu tiburón. Yo quiero perrearte y fumarme un blon. Ver lo que esconde ese pantalón. Yo quiero perrearte y perrearte y perrear.
ฮัลโหลว่าเมื่อกี้จกปูนอยู่เลยไม่ได้รับสาย
ร้องจกปูน
เออนี่เพิ่งนี้ตำรวจหลุดเนี่ยดึงชิบหายเลย
เพิ่งหนีตำรวจหลุดเหรออยู่ไหนตอนเนี้ย
ตอนนี้หลบตำรวจอยู่บนเขาเนี่ย
ขี้โมอยู่โรงพยาบาลก็บอกมา
โรงงานอะไรพูดเรื่องอะไรจกปูนอยู่หนีตำรวจอยู่เนี่ย
อยู่โรงพยาบาลก็บอกมาอยู่โรงพยาบาลก็บอกมา
มัวแล้วมัวแล้วมัวแล้วเฮ้ยตำรวจมาแล้วไปก่อนแล้วไปก่อนนะ
ฮะ
มันน่าจะอยู่ที่กาลาดแน่ๆเลยวะ
A few moments later.
Mami, ¿qué tú quieres? Aquí llegó tu tiburón. Yo quiero perrearte y fumarme un blon. Ver lo que esconde ese pantalón.
ใคร โทรมาหมายวะ
Yo quiero perrearte y perrearte y perrear. Yo quiero perrearte y fumarme un blon. Yo quiero perrearte y perrearte y perrear. Yo quiero perrearte y fumarme un blon.
เออจะติด
ฮัลโหลว่า
ฮัลโหล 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 โอ้จะติดวางสายทำไมวะ อะไรอ่ะจะติด เอาจิตวางสายมาจะติด จะติด จะติด
ผมว่าคุณเข้าใจผิดแล้วนะผมไม่ได้ชิดจัดซิดอะไรของคุณนะ
ก็ เข้าใจผิด <laughs> เฮ้ยจำเสียงได้นะเข้าใจผิดตรงไหน เข้าใจผิดตรงไหน
จุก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 
จำเสียงได้ เอาดีๆเถอะอย่าเล่นจะติด
ผมไม่ได้ชิดจัดซิด มาเริ่มกันเลย คือเรามาเพื่อโดนจับนะครับง่ายๆคือเราเรียกตีนตำรวจอะง่ายๆคือ มาเพื่อโดนจับโดยเฉพาะ ก็เลยรถนี้มาเนี่ย <coughs> เสียงหวอมาหรือยังเนี่ย ไม่ได้เสียงหวอเลย อ๋อ ฟรีอ๋อชิ่งใช่ครับจังหวะนี้
ใครอะ
จะติด
ผมไม่ใช่จัสติสคุณมั่วแล้ว
จะตีนเหรอ
ใช่ใช่
ผมไม่ใช่
จะตีน
จัสติน
จัสติส
เหรอ
ใช่จัสติน
ผมไม่ใช่จัสติสคุณมั่วแล้ว
เจจัสตินเจจัสติน
ผมไม่ใช่จัสติส
อ่าจะตีนเอาโปแตก
ใช่ใช่ใช่
เอาโปแตก
โปแตกแล้วโปแตก
เออจบแล้ว
A few moments later.
แล้วมึงเปลี่ยนชุดดิมึงเปลี่ยนชุดดิ
เป็นชุดอะไรพูดเรื่องอะไรของมึงเนี่ย
มึงเปลี่ยนมึงเปลี่ยนชุดดิมึงเปลี่ยนชุดมึงเปลี่ยนชุด
เป็นชุดอะไร กูไม่เข้าใจที่มึงพูดคืออะไรเนี่ย
มึงเปลี่ยนชุด
เป็นอะไร
มึงเปลี่ยนชุด
ไอ้ภูมิเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดูดูเป้าภูมิดูเป้าเดี๋ยว
ได้ยินค่ะ
ดูอะไรมึง
กูทำอะไรให้ดู
ฮัลโหลฮัลโหล
มึงดูนะ
มึงเปลี่ยนชุดที่มึงมีดิมึงเปลี่ยนดิ
ไม่มีไม่มีชุดอะไรทั้งนั้น
มึงเปลี่ยนให้หมด
มีชุดที่ชุดเดียว
มึงเปลี่ยนให้หมด
ซายะค่ะ
มีชุดที่ชุดเดียว
เปลี่ยน
ไม่มี
เปลี่ยน
ไม่มีไม่มี
แค่ผมมึงก็เปลี่ยนแล้วตอนเนี้ยมึงเปลี่ยนมาไอ้หมดแว่นมึงตอนแรกมึงไม่ใส่
พี่ชายแจ็คกี้
ผมไม่เข้าใจอะไรของคุณเนี่ยผมแค่ไปจกปูนผมแค่ไปจกปูน
มึงเปลี่ยนชุด ปกติรองเท้ามึงก็ต้องใส่วันนี้มึงไม่ใส่มึงเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้มึงลืมใส่รองเท้า
พี่ชายแจ็คพี่ชายแจ็ค พี่ชายแจ็คดูผมนะ
อะไร
เอ้า
อะไรเนี่ยโอ๊ยคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วไปดีกว่าเอ้ยไปดีกว่าคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
<laughs> มึงลืมเปลี่ยนใส่รองเท้าอ่ะ
ไอ้รถมันบ่นแล้วไอ้รถมันบ่นแล้วไอ้รถ
เฮ้ยเดี๋ยวไปไหน เอ้ยมึงลืมใส่รองเท้าเปล่าจะติด
หยอกหยอก
ลืมใส่รองเท้าเปล่าจะติด
ใครมีปูน 8ก้อนมั่งอะ
เฮ้ยกดผิดครับโทษครับพี่
อ้าว
เอาละเรากลับมาแล้วทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อบัสไลเยียร์ครับ
โอ้โหบันไลเยีย
ใช่ครับ ผมชื่อบัสไลเยียร์
วัดไซเยจะติด นี่แน่
จะติดอะไรผมชื่อบัสไลเยียร์คุณมั่วแล้วเนี่ย
จะติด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 
จะติด ผมชื่อ
อ่ะให้ เนี่ยเอามาเข้าแก๊งด้วยเฮียสวยไปวันหนึ่ง
หมายความว่าไงครับ
มันไม่ยอมรับว่ามันเป็นจัสติสอ่ะ
หมายความว่าไงครับทำแบบนี้
ใครลงขโมยรถอ่ะ
มันไม่ยอมรับว่ามันเป็นจัสติสอ่ะ
ผมไม่ใช่จัสติสอะไรแล้วกันแหละแล้วคุณต่อยผมทำไมเนี่ย
แล้วผมขึ้นรถมาใหม่
ค่าเสียหายค่าเสียหายผมเรียก1,000อะ
มันไม่ยอม
safe zone นะครับ
เอ้ค่าเสียหายไม่ยอมรับเป็นจัสติสเอามา100,000
safe zone
A few moments later.
เอาละวันนี้เราจะมาแบบขอตำรวจนะแบบขอเป็นตำรวจ1 วันอะไรเงี้ยครึ่งชั่วโมงก็ยังดีเอาเป็นฮีโร่ไง เราต้องพดุงความยุติธรรมนะ ตำรวจมันอยู่กันไหมเนี่ย มีกันอยู่4 คน แต่ที่สอนอไม่มีสักคน อี ต้องรอใช่ไหมเนี่ย รอก็รอวะ ไหนมาแล้วมาแล้ว <laughs> ไอ้โรนี่วะไอ้โรหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ย คนในแก๊งเกมไอ้เหี้ยใครวะ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้โรได้ปะ เดี๋ยวไอ้เป็นไอ้หัวฟ้า ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย อย่าล็อกซะเลย
ติดต่อเลยครับหมออาจติน
อะไรครับ
ทำอะไรครับหมอจัสตินคุณจัสติน
ผมไม่ใช่คุณจัสติน
ฮะ
ผมไม่ใช่คุณจัสตินครับผมชื่อบัสไลเยียร์คือพอดีผมเป็นฮีโร่ไง
ผมไม่พูดใหม่
ผม
ไม่พูดใหม่คุณชื่ออะไรนะ
ผมชื่อบัสไลเยียร์คือพอดีผมอยากเป็นฮีโร่ไงแบบอยากช่วยตำรวจจับโจรเอ้าเอ้ยคุณตำรวจ
ครับผมขออนุญาตจับนะ
เอ้ยคุณตำรวจ เราคุยได้
เบอร์ไม้หน้านะ
โอ้ตำรวจ
เอาเลยครับ
ไอ้เหี้ยกูเกมโง่อยู่ไอ้
ขออนุญาตค้นนะ
คุณตำรวจผมมาอยากมาช่วยคุณตำรวจไง เนี่ยผมก็บริสุทธิ์เนี่ยในของไม่ในตัวไม่มีอะไรเนี่ยมีแต่ของปกติ ตำรวจเราคุยได้นะเราอยากช่วยคุณจับโจรไง คุณตำรวจฟังผมอยู่ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ฟังกูเลย นี่มาถึงก็โดนจับเลยอะยังไม่ทันได้เป็นฮีโร่เลย โอ้
ถอดหน้ากากด้วย
โอ้
เดินแล้วนะไม่ถอดโจรอีกนะ
โอ้คุณตำรวจฮีโร่ที่ไหนเขาเปิดบังใบหน้ากันล่ะโอ้
ว่านะซูเปอร์แมนอะ ซูเปอร์แมนเปิดเปล่า
ก็
เปิดเปล่าเปิดเปล่า
เปิด
เอา
ไป ลองคิดดูแบบสไปเดอร์แมนอะไรเงี้ยที่เขาต้องปิดเพราะแบบถ้าคนอื่นรู้เขาจะเป็นอันตรายกับครอบครัวเขาไง
ไม่แต่ในภาคสุดท้ายเขาเปิดแล้วไงเขารู้แล้ว
ไม่นั่นมันคนร้ายเขาเผยไงคนร้ายเขาเผยไง
เดี๋ยวผมจะเผยอะถ้าคุณไม่เผยอะ
เอ้ยตำรวจ
แล้วรอบเนี้ย
เอ้ยไม่ได้ แต่ร้ายเกินคุณโอเคอยากมาช่วยคุณจับโจรอะ
ถอดหน้ากากด้วยครับผมไปใส่แมสไปใส่แมสไป
หลาม ลูซิเฟอร์
ไป
ลูซิเฟอร์นี่เลย
เต้าหลาม นี่เต้าหลาม
ใครอะนู่น
ชอบเอาผู้ชายนี่นะเจ๊
ผู้ชายเจ๊ไปดิไปดิเขาเรียกอะเขาเรียกไปดิ
เดี๋ยว
เจ๊ไปเดี๋ยว
เออเอาเฮ้ย เมื่อกี้เขาเรียกไป
แม่เป็นไงเจอสเต็ปหลบผมไปหนึ่งดีเจ๊ถึง
โอ้พวกคุณมีอาวุธอะผมแค่มือเปล่า
ฮัลโหลครับน้องหลามน้องหลามครับ
มีตั้งหมัด
น้องหลาม ไปหาคนนู้นหน่อยคนนู้นอยากให้
นี่แหละอาวุธผม
จริงเหรอ
นู่นน่ะยืนอยู่นู่นน่ะเขาจะให้ของอ่ะ
เปย์กว่าบอสกูอีกอ่ะ เฮีย
เดี๋ยวไปคุมเจ๊ก่อนจัดติ๊ก
เปย์กว่าบอสกูอีกอ่ะ
อ๋อยืนเอเค
อ๋อ สงสัยร้อนเงิน
ไปป่วนให้ตัวเองตาย
น้อง
กินดูดิค่าหนึ่งแล้วดูดิ
จริง
จัดติ๊ก
เรียกชื่อผมไม่ถูกผมชื่อบัสไลเยียร์
มีตัวอะไรบ้างครับ
อะไรนะ
มีตัวอะไรบ้างบัสไลเยียร์
ก็บัสไลเยียร์ก็มีแค่ตัวเดียวตัวเดียวไง
มีตัวอะไรบ้างครับ บัสไลเยียร์
และอย่างหนึ่งผมก็ไม่ใช่จัสตินหมอเถื่อนที่พวกคุณกล่าวหาด้วย
พี่ซีมานี่
โสดครับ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 
แต่ผมได้ยินนะชื่อเสียง
เอ้ยเมื่อกี้พี่ซีมานี่เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าอะไรมีใจอ่ะ
เหมือนในหนังเลยอ่ะ
เขาบอกว่ามีใจเอาปะเขาบอกเงี้ยเขาบอกเจ๊อ่ะมีใจเอาปะ
อะไรนะ
เจ๊ไม่ออกมาเจ๊โดน
อะไรของเขาวะอยู่ดีก็พูดแล้วก็หาย
ดูดิ5-1อ่ะดูดิเคยดูหนังเมื่อบัลเลีย
ไม่
อย่า
เจโดนแน่เจโดนแน่ผมไปแอบฟังมาละ
คุยกันอยู่เนี่ย
ชื่ออะไรอ่ะ
ผมแอบฟังมาละ
ชื่ออะไรอ่ะ
เจ๊ทำไมเจ๊ทำเงี้ย
บอสผมเสียใจนะ
กรเขา
ใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆทุกคน
ถ้าเจ๊นี่นะ
อุปกรณ์เขา
ไอ้ผมรู้นะเจ๊
แล้วที่บอกว่ามีใจเอาเปล่า
เจ๊มีแต่หมัดอ่ะเจ๊ไม่เอานั่นน่ะ
มีใจเอาเปล่าคืออะไรอ่ะมีใจเอาเปล่าคืออะไร
เดี๋ยวเขาบอกเขามีแต่ใจ
บอสผมเสียใจนะ
เดี๋ยว
บอสผมชอบตายอะไรงั้นอ่ะวันนั้นก็บอสก็พาไปขุดเหมืองก็
บัสไลเยียจัดไปทีนึง
จัดอะไรจัดอะไร
บัสไลเยีย
ต้องเรียกถูก
การตูดไปเฮ้ยเขากำตูด
พวกคุณเป็นอะไรกับตูดผมเนี่ยโถ่เอ้ย
ผมชอบมันรัดดีรัดลูก
รัดลูก ตูดรัดลูกใครเห็นใครก็ชอบ
ยิ่งเป็นนักคุณธรรมชอบ
ไม่ได้ก็ไม่ได้เก่าไม่ได้เก่งอะครับ
เอ้ยเอาแบบนี้ผมชื่อทีมว่าโอเรามาเป็นพันธมิตรกันไหม
จัดไป
โอเคได้แก
ผมเคลียร์เจ๊ผมยังไม่
ทีมซิงกับทีมโอถือว่าเป็นพันธมิตรกันนะ
จัดไปครับผม
โอเค
ซิง XO
นะ
บักเฉย
เย็น
ตอนนี้กูเบื่อที่กูบักเนี่ยตอน
แล้วจะเกิดได้ไงครับ
เฮ้ยนายก
รอไปครับ20 นาทีชิว
ๆในพี่แม็ก
ของหายครับของหายครับของหายครับของหายนะครับ
อ้าวทุกคนกลางธงจ้าทุกคนกลางธงฮัลโหล
ดีจริง
ๆคุณ ครับคุณเท่ครับฮัลโหล
ฮัลโหล
ไปส่งผมพาวนะครับ
ที่ไหนนะ
พาว
พาวเหรอโอเค
ใช่ครับ คุณเห็นไหมคุณ
ขึ้นมาอ้าวล็อกอีกแป๊บนึงดิแป๊บนึงดิดีจริง
เอาบอกจะเอาบอกจะเอาบอก
มาดิ
ว่าตั้งแต่คนตั้งแต่สีแดงกับสีเหลืองแล้วก็สีดำสีน้ำเงินไปไหนครับสีพูดได้อะ
ฮะอะไรนะ
พวกคุณไปไหนหมดอะสีแดงกับสีน้ำเงินแล้วก็สีชมพูอะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
คือมาเงาเดียวเหรอครับ
ใช่ผมคือฮีโร่เดียวโอ้ย ผมคือฮีโร่ชายเดียวนะ
เฮ้ยใช่เหรอครับ โอ้โหสุดยอดจริง
ผมมาคนเดียวไม่มีพรรคพวก มาผู้ช่วยเมืองนี้
โอ้โห ผมนี่ FC เลยครับตอนเนี้ย
ดีดีดีขอบใจขอบใจ
ว่าแต่เป็นเงินผมสัก1,000ไหมพารถ ผมไปเติมเงินธนาคารว่ะ ผมโอนคืนให้
ได้เลยเดี๋ยวให้
ได้ครับผมได้ โอ้นี่คุณจะเหินเลยครับ อ๋อไม่เหิน ส่งผมกระดาษเลยก็ได้ครับ
อะไรนะ
กระดาษเลยกันกระดาษเลยแล้วกัน
ตลาดเหรอ
ครับใช่ครับกระดาษเลย
โอเคโอเค
อันนี้คุณขโมยรถของสีฟูมาเลยครับ
เปล่ารถผมเองละ
เอาเหรอทำไมคุณใส่สีชมพูเนี่ย
ก่อนที่ผมจะมาเป็นฮีโร่แหละผมชอบสีชมพูตอนนี้ผมไปเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะ
ใช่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 
วันนี้ FC คุณ
ดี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 ผมจะอยู่ในเมืองนี้
ผมขอเบอร์คุณได้ไหมผมแบบติดต่อคุณเงี้ยช่วยผู้เหลือผมเงี้ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ตลาดกันแล้วกัน
โอเคครับโอเคได้ ผมชอบคุณจริงนะเนี่ย คุณนี่เก่งจริง
งานบริการประชาชนคืองานของเรา
สุดยอด
โอเค
ครับขอเบอร์หน่อยครับ
<coughs> พร้อมจดนะ 0242885
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับขอไมค์
สวัสดีครับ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 
ขอรอบนะครับขอรอบ
สวัสดีครับ
024
ฮัลโหล
0 0นะ
ครับสวัสดีครับ
24
ฮัลโหล
024
2885
285
ฮัลโหล
2885
ฮัลโหลได้ยินผมไหมเนี่ย ฮัลโหล
โอเคนะครับผมกลับนะ
โอเค
ขึ้นมาขึ้นมา
Aquí llegó tu tiburón.
ขึ้นมา
Yo quiero perrear y fumarme un blon.
โอเคครับ
ฮัลโหล
โอเคเรียบร้อย
ฮัลโหลครับได้ยินผมไหม
ไอ้หนุ่มเป็นอะไรเรียกอะไรอยู่เนี่ย อี
มอเตอร์ไซค์
ไอ้โรนนี่มึงอีกแล้วอ่ะเป็นที่ด่าวะไอ้โรน
ตินจัสติน
จะติดอะไรผมชื่อบัสไลเอีย
อ้าวจัสตินมาไว
เฮ้ยบอกว่าบัสไลเอียร์ปะโถเอ้ย